ยกระดับสิทธิบัตรทอง ย้ายหน่วยบริการเกิดสิทธิ์ทันที ไม่ต้องรอ 15 วัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้เนี่ยเขาได้ปรับในเรื่องของการให้บริการ โดยพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง หรือหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยสามารถย้ายหน่วยบริการได้ แล้วก็เกิดสิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอถึง 15 วันแล้วนะครับ โดยผู้ที่ต้องการย้ายโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการในการรักษาพยาบาลนะครับ สามารถย้ายสิทธิ์ได้ด้วยตนเอง หรือจะมอบอำนาจให้ดำเนินการแทนก็ได้นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเปลี่ยนหน่วยบริการเนี่ยได้มากกว่า 1 ครั้ง แต่ว่าไม่เกิน 4 ครั้งต่อปีนะครับ สูงสุดไม่เกิน 4 ครั้งต่อปี และเกิดสิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอระยะเวลา 15 วัน ตรงนี้เขาเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และก็เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทสังคมไทยนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายไปยังที่ต่างๆ บ่อยขึ้น เช่น คนทำงาน นักเรียน นักศึกษาเป็นต้นนะครับ ประชาชนสามารถที่จะลงทะเบียนเปลี่ยนหรือย้ายหน่วยบริการที่ต้องการได้นะครับ โดยยื่นเรื่องเนี่ยผ่าน 2 ช่องทางออนไลน์ 1 ก็คือที่แอปพลิเคชัน สปสช. ดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ Android และ iOS 2 ทาง LINE ก็ได้นะครับ LINE สปสช. เพิ่มเพื่อนด้วย ID พิมพ์คำว่า @NHSO นะครับ คุณผู้ชมมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็โทรไปได้เลยนะครับ ที่สายด่วนหมายเลข 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ